คุณกำลังหัดเล่น Zuka อยู่ใช่หรือไม่ วันนี้ผมจะมาสอนการเล่น Zuka กับรายการเชี่ยวเดี๋ยวชาญครับ ไปดูกันเลย Golden เติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำราคาสุดประหยัดที่มีผู้ใช้บริการมากถึงหลักหมื่นคน ให้บริการเติมเกมตลอดทั้งวันทั้งคืน ด้วยสโลแกน เติมได้เติมดี เติมไม่มีอั้น เติม RoV ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้น อยากเติมเกมแบบถูกคุ้มต้อง add ไลน์มาที่ แอด Golden เติมเกม อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับ ใครที่มองหาร้านขาย ไอ ดี เกม RoV ต้องเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด ที่มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน ปลอดภัยไม่มีการโกง ใครกำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare เจ๋งๆ เพียบ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับ ก่อนที่เราจะมาฝึกการเล่น Zuka นะครับ เราก็ต้องมาเข้าใจ skill ของ Zuka กันก่อนเลย ในส่วนของ passive ของ Zuka นะครับ ก็คือการใช้ skill หรือการตีธรรมดานั้นจะได้รับ stack ห้า stack นะครับ เมื่อครบ ห้า stack Zuka จะฟื้นฟูเลือดตัวเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นการฟื้นฟูเลือดที่ เออก็ ก็เยอะอยู่มั้ง และมาต่อกันที่ skill หนึ่งของ Zuka ครับ skill หนึ่งของแพนด้าจะเป็นการพุ่งไปยังทิศที่กำหนดสร้างความเสียหายกายภาพ skill นี้สามารถใช้ได้สองรอบนะครับ การที่เราใช้ skill นี้ไปแล้วการโจมตีครั้งต่อไปจะเป็นการโจมตีแบบพิเศษนะครับ สร้างความเสียหายแรงกว่าการตีธรรมดาแน่นอน และต่อมาเป็น skill สองนะครับ skill สองก็คือการกลิ้งไปด้านหน้านั่นเอง หากเรากลิ้งผ่านศัตรูหรือว่า creep นะครับ ก็จะได้รับโล่ขึ้นมาด้วย และหลังจากนั้นการโจมตีธรรมดาจะกลายเป็นการงัดขึ้น ศูนย์จุดห้า วินาที และ ulti ของ Zuka ครับก็คือการ flicker ย่ำกระหม่อมเข้าไปกลางดงนั่นเอง ไม่ใช่ skill ulti ก็คือการกระโดดทับศัตรูในจุดที่กำหนดนะครับ สร้างความเสียหายกายภาพพร้อมกับ stun เป็นเวลา ศูนย์จุดห้า วินาที หลังจากใช้ skill นะครับ การโจมตีธรรมดาจะเป็นการกวาดศัตรูโดยรอบแก่ศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในบริเวณครับ และต่อไปเรามาดูการ combo แบบ basic ของ Zuka กันเลยครับ การ combo แบบ basic นะครับ เราก็จะเริ่มจากการที่เราจะใช้ skill สอง พุ่งผ่านศัตรูให้เราได้รับเกราะก่อนนะครับ เพื่อให้ Zuka มีความถึกในตัว เราเริ่มจากการใช้ skill สองฟึบ เราก็ตีธรรมดาหนึ่งทีครับ งัดหนึ่งที skill หนึ่งตีธรรมดาหนึ่งที skill หนึ่งตีธรรมดาหนึ่งที แล้วก็ปิด job ด้วย ulti ครับผม แล้วก็ตีธรรมดาหนึ่งที อันนี้จะเป็นการ combo แบบ basic นั่นเอง เดี๋ยวผมจะมาลองทำ combo แบบรวดเร็วให้ดูกันครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ การ combo แบบ basic นั่นเอง และต่อมาเรามาดูการ combo แบบดักฆ่ากันบ้างครับ ในการ combo ดักฆ่านี้เราจะเริ่มจากการใช้ ulti เปิดก่อนเลยนะครับ ulti ตีธรรมดา skill สอง ตีธรรมดา skill หนึ่งตี skill หนึ่งตี ประมาณนี้เลยครับ การจบ combo และถ้าหากศัตรูมันอยู่ไกลล่ะ เราจะทำยังไง เราจะใช้ flicker ร่วมด้วยนะครับ ulti ก่อนนะ ไม่ใช่ flicker ก่อนนะ เราจะใช้ ulti แล้วก็บวกกับ flicker ครับ ประมาณนี้ ปึ๊บ skill สอง งัด skill หนึ่งตี skill หนึ่งตี ประมาณนี้เลยครับ มาดูการ combo แบบรวดเร็วกันเลยครับ บางคนอาจจะถามนะครับว่าถ้าเราใช้ ulti เปิดก่อน แล้วพลังแฝง Devil เราก็ไม่ได้ใช้อะดิ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกความลับของ Devil กันครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับว่าระหว่างที่เราใช้ skill หนึ่งไปก่อนแล้ว ulti ให้ Devil เด้งกับตอนที่เราใช้ ulti ก่อน มาดูกันว่า skill หนึ่ง skill สองจะ cooldown เท่าไหร่ครับ
แบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
จะเห็นได้ว่า cooldown อยู่ที่ แปด วินาทีนะครับ และถ้าหากเราใช้ ulti เปิดก่อนล่ะ cooldown จะอยู่ที่กี่วินาที หก วินาทีนะครับ ก็แสดงว่าผลของ Devil ติดอยู่นะครับ ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องใช้ skill หนึ่งหรือ skill สองก่อนนะครับ หากเราใช้ ulti ไปก่อนปุ๊บ skill หนึ่ง skill สองมันก็จะ cooldown ลดลงด้วย นั่นแหละก็เป็นอีกหนึ่งความลับของ Devil นะครับผม และต่อมาก็คือข้อระวังในการเล่นแพนด้านะครับ ผมจะสังเกตเห็นได้เลยบางคนนะครับที่ฝึกเล่นแพนด้าอยู่หรือยังเล่นแพนด้าไม่ช่ำมากนะครับ ส่วนใหญ่จะชอบรีบกด skill นะครับ รีบ combo เกินไป ถามว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูครับ ก็คือ ปึ๊บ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  อ่า ก็คือแทบจะไม่ตีเลยนะครับ ก็คือเน้นใช้ skill ไปก่อน ไม่เน้นตี ผมจะบอกว่าการ combo แพนด้าที่ดีนะครับ คุณจะต้องใช้ skill แล้วก็กดตีหนึ่งครั้งครับ
จากการช่วย
อย่างเช่นแบบนี้ skill หนึ่งตี skill หนึ่งตี skill สองตี ulti ก็ตี ท่องไว้ครับทุกคน ท่องไว้ skill ตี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  ท่องไว้ครับ ท่องไว้ ผมแนะนำให้ลองมาฝึกกับ bot ดูนะครับ เหมือนที่ผมทำอยู่นะครับ ก็คือมาฝึกในโหมดทดลองก่อนนะครับ พยายามอย่าใช้ skill แบบว่าใช้ skill แล้วไม่ตีนะครับ มันจะดึงประสิทธิภาพของแพนด้าออกมาได้ไม่ดีนะครับ ถ้าเราใช้ skill มั่วๆ ตุ้มตามตุ้มตามอะไรแบบนี้ไปเลยนะครับ เราต้องพยายาม skill ตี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 เอ้ยเหนื่อย และต่อมาเรามาดู item ของซูก้ากันเลยครับ ในส่วนของ item ซูก้านะครับ เราจะแนะนำมือใหม่นะครับ ให้ออกเป็นรองเท้ากันสถานะไปก่อนนะครับ เพราะว่าในการล้วงของแพนด้านั้นถ้าอยู่ในวง fight เราอาจจะโดน ซี ซี เยอะนะครับ แนะนำเป็นรองเท้ากัน ซี ซี ไปก่อนนะครับ แต่เกมไหนถ้าเราเจอ ซี ซี ไม่เยอะ ฝั่งตรงข้ามอาจจะเป็นตูเลนหรือว่าเป็นตัวที่ไม่ค่อยมี ซี ซี เราก็สามารถออกรองเท้าเกราะได้นะ อันนี้แล้วแต่สถานการณ์เลยครับ ชิ้นต่อมาเราจะออกเป็น Spear of Longinus นะครับ เพิ่มการเจาะเกราะแล้วก็ได้ cooldown ด้วยครับ และชิ้นต่อมาก็คือ Omni Arm ครับ เพราะว่าซูก้าเป็นตัวที่ต้องใช้ skill ตีนะครับ บอกเลยว่า Omni Arm สำคัญมากๆครับ และชิ้นต่อมาครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามเป็นแท้งสองตัว ผมก็แนะนำให้ออกเป็นมุรามาสะนะครับ ชิ้นต่อมาก็จะเป็น Fenrir Tooth นะครับ ดาบแดงนั่นเอง burst damage แบบ carry ฝั่งตรงข้ามหรือ mage ฝั่งตรงข้ามตายแน่นอน และชิ้นสุดท้ายครับก็คือเกราะเกิดนั่นเอง และเรามาต่อกันที่ rune ของซูก้ากันเลยครับ ในส่วนของ rune ซูก้านะครับ เราจะใส่เป็น rate ทั้งหมด สิบ เม็ดเลยนะครับ เพิ่มอัตราคีนั่นเอง ส่วนสีม่วงเราจะใส่เป็น Assassinate สิบ เม็ดนะครับ และสีเขียวเป็น Dragon Claw นะครับ มีพลังโจมตีแล้วก็มีเจาะเกราะด้วย และมาต่อกันที่พลังแฝงของซูก้านะครับ Devil Awakening นั่นเองครับ หลังจากที่เราใช้ ulti ไปปุ๊บ skill หนึ่ง skill สองจะ cooldown ลดลง และสำหรับใครที่ดูจนมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ฝากคอมเมนต์คำว่า Oreo ด้วยครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Specheaw ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ